สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะ หายจากการเปิดกล่องไปหลายวันหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เครียดๆนะ เกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสินค้าบางอย่างนะคะ แบบ มันไม่ได้จริงๆเว้ยแบบ ฉันรู้นะว่าร้านน่ะเขาตั้งใจส่ง มาก แต่ ด้วยความที่ขนส่งอ่ะ ชอบโยน เขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าของข้างในโยนได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่า มันไม่สมควรโยนนะบางที เวลานี่ส่งของเนี่ยก็จะเขียนรอบกล่องเลยว่า ระวังแตกอย่าโยน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทางร้านเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นการเลอะเทอะนะ ถ้าเราเขียนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าน้องกล่องนี้ จะรอดปลอดภัยไหมแล้วข้างในเป็นอะไรเรามาดู ก็ตามสภาพค่ะ แกะเลย ตอนแรกอ่ะ มันก็เข้าใจร้านเขาอยู่นะเว้ยว่า เฮ้ยของมันโดนเคลมเยอะๆอ่ะมันก็ไม่ดีกับร้านเขานึกออกปะ อ๋อ ได้พวงกุญแจมา อันนี้เป็นของแถมนะ สั่งมาจากตะกร้าร้านพี่แชมป์อ่ะ ไม่รู้แหละ นี่ถ้าไม่เห็นกับคนขายนะ ซื้อหรอก วันนี้ไม่ของไม่ค่อย มีปัญหา วันนี้กล่องมาดี มีคลิปก่อนหน้าที่ว่า สองคนที่มาก่อนเนี่ย คือ สภาพกล่องแบบแย่มาก ต้องบอกแบบนี้เลย แล้วก็ที่เนี่ยโดมา นางพัดหลุดนะคะ แต่ว่า คิดว่านี่จะไม่คืนนะ เพราะว่าอย่างตรงเนี้ย เห็นเป็นตำหนิอะไรเงี้ย นี่ก็ว่าจะเก็บไว้ พัดอยู่นี่ พัดอยู่นี่ ปกติน้องต้องถือพัดไว้ ถือพัดไว้อะไรแบบเนี้ย แต่หน้าน้องก็โอเคอยู่นะ น่ารักนะ ว่าเดี๋ยวค่อยซ่อมนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่สั่งมาก่อนอันนี้ก็คือมูซันนะ มูซันก็จะเป็น แม่สาวเล็บเจลนะคะ ผมสลวย เล็บเจลทั้งมือทั้งเท้าเลยนะ แล้วน้องก็จะมีแบบว่า option คือตัวนี้ ติดหลัง เอาไว้แบบ แอลสาวโยสวรรค์เนี่ยว่าไว้เกี่ยว เราเล่น อ่ะ เอาเป็นว่านี่คือสองตัวที่สั่งมาก่อนหน้านะคะ โดมากับมูซันเนาะ และก็ ตัวนี้ทันแตน เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้จะปลอดภัยไหม สามตัวมั้งวันนี้ ถ้าหักอีกก็กรี๊ดอยู่นะ เห็น เอาแค่ว่ามันอยู่ข้างล่างก่อน อันนี้มันหลุดออกมาจากถุง หลุดออกมาจากถุงนะอันนี้ สปอยตัวลาย <laughs> อันนี้มันหลุดเองหรือว่า เป็นชิ้นส่วนหรืออันนี้วะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยอ่ะ นี่นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ถุงมาดีนักนะ นี่นะก็เปิดมาอยู่แล้วนะ โอเค มาแกะกันต่อ จริงๆนะส่งพวกของอะไรอย่างเงี้ย ควรจะมี การกระแทกให้เนาะ ว่าก็เข้าใจแหละบางร้านเขาก็ไม่ได้ละเอียดอ่อนขนาดนั้น เป็นแป๊ด คิวทาโร่ ใส่เพิ่มจุก ดูกล้ามสิ อ๋อ เขาอาจจะ ขออนุญาตนั่ง เขาอาจจะ ใส่ ถุงมาแล้วมัน ใส่มายังไง <laughs> ว่ามันหลุด ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเค มาแกะฐานกันต่อนะคะ อาจจะต้องมี ตู้เนาะ โอ้ย ฐานแตกปะนี่ ฐานแตก ฐานแตก โห โคตรเซ็งเลย ฐานแตก มันจะมีครั้งไหนที่มันไม่แตกไหม กูถามจริงเถอะ แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ กิวทาโร่ใส่ฐาน อย่าตั้ง แล้วกดนิดนึงนะ แล้วก็เป็นเคียวถือ เคียว นะ ยังกดไม่ลงนะมันแข็ง ฐานแตกเนาะ นี่ อันนี้ฐานแตก รอบนี้ แต่โอเค ตัวฟิกเกอร์ก็ยอมรับได้ ในจังหวะหนึ่งเนาะ ไม่ได้มีการบุบหักอะไร เพราะว่า อย่างที่รู้ว่ากิวทาโร่ตัวนี้มันไม่ค่อยมี option เสริม ที่มันยื่นออกมา มันก็เลยอาจจะไม่แตกไม่หัก อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นรอยกรีดมาแล้วนะ เขากรีดมาแล้วเห็นปะ เขาเพิ่งเกิดกล่องนะทุกคนดูนะ เดี๋ยวจะลงคลิปใน YouTube แบบที่ไม่ตัดนะคะ เพราะว่า มันจะได้มีหลักฐานเนอะว่าการ ราคินะ ก็จะ ก็ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นทุกครั้งที่แกะเลยนะ กูพูดตรงๆ คือแบบ ไอ้เหี้ยมึง มีเซอร์ไพรส์มาให้ทุกครั้งเลยเหรอวะ นะคะ ถุงที่ว่าแพ็คมาจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกัน ไม่เข้าใจ แต่ว่า ก็ขออนุญาตฉีกแล้วกัน คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าถึงมีตอนนี้ก็คือรู้สึกเฉยๆแล้ว เฉยๆมาก มีฐานนะ ยังไม่ได้แกะ ดาคิ น้องจะโดนแบนไหม ไม่หรอกน้องไม่โป๊เท่าไหร่ เออ โป๊อยู่นะ โป๊อยู่ แต่ หน้าตาก็นะคะ ความคมอะไรอย่างนี้ก็ ถือว่าระดับนี้ก็ปกตินะ สวยค่ะสวย อ่ะเรามาดูตัวอื่นกันนะ อ๋อ เป็นผ้าของน้อง ชื่อผ้าอะไรนะ ผ้าอะไรนะ ที่อาวุธของเขาเนาะ เอ้า นี่ อันนี้มันออกมาได้อยู่แล้วเนาะ ฐานก็ไม่มีการแตกหักนะคะ ปกติ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ใส่ขานี้กับขานี้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ หรือว่ามันเป็นที่ขนส่งแถวบ้านกูอะ แถวบ้านคนอื่นเป็นไหมมั้ง เป็นที่บ้านกูอย่างเดียวเหรอ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ยากมาก ใส่ยากมาก แข็งโพด ใส่ยากมากมากเลย ใส่ไม่ลงนะ ประมาณนี้ละกัน ไม่อยากกดเยอะนะ อาจจะต้องกดแรงกว่านี้แหละ แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า อ่ะ แล้วก็จะเป็นใส่ผ้าของน้องใต้ โห คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย ใส่ฐานก่อน ไม่น่าใช่นะ หรือว่าอยู่ข้างล่างวะ อาจจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นข้างล่าง ใช่ คงไม่มีอันไหนแบบ สปริงสปังบานทะโลขึ้นมาขนาดนี้ทุก นี่ไง อุ้ย กล้ากดแรงนะ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะ ดาคิ สวยนะ แต่ว่า ฐานนะ ขอติงเรื่องฐานหน่อยนะ คือฐาน ไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่ โอเค กิวทาโร่ ดาชิ และต่อไปเป็นตัวอะไร <laughs> ขออนุญาตหยิบก่อนนะคะ มันอยู่ในแนวขวางแล้วมันก็ หยิบมาโอ้ย ชื่ออะไรนะ โคคุชิโบ ดูดิ โคชิเดี๋ยว โคคุชิโบ ขออนุญาตเนี่ยค่ะมันไม่มีการซีนอะไรมานะ โอ้โห หัวบี้มาเชียว โอเคเดี๋ยวลอง ในบรรดานี้รู้สึกว่าอาคาสะเนี่ยจะแพงสุดนะแต่ว่ารออาคาสะมาก่อน โคคุชิโบ โคคุชิโบโคคุชิโบ อาจจะ ตึ๊บ กรีดออกมา ตอนนั้นมีคลิปเปิดของอาคาสะอยู่แต่ว่า มันเป็นความเฟลอะมันเปิดด้วยความ สีหน้าที่มันเฟลไปแล้วอะก็คือไม่ได้ลงเลย แต่ก็ยังมีคลิปอยู่ แต่ไว้ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อยจัดการคลิปอาคาสะใหม่แล้วกันนะ สำหรับตัวนี้มีไฟด้วยนะโคคุชิโบโคคุชิโบ โคคุชิโบมีสองหัว มีสองหัวเลย ทำไมถึงมีสองหัว โคคุชิโบทำไมมีสองหัว ทำไมถึงมีสองหัวทั้งที่หัวมันก็คล้ายๆกันหรือเปล่า ทำไมมีสองหัว ทำไมกูใส่มาให้สองหัววะ เพราะว่าอะไร <laughs> ใส่หัวให้เขาก่อนนะ ทุกครั้งกูตื่นเต้นทุกครั้ง ไม่แน่นะโคคุชิโบจะปลอดอ๋อ รู้ว่ามันคือที่มันให้วงแหวน <laughs> เขาเรียกอะไรนะปานจันทราของมันมาเพื่อที่กูจะต้องใส่ตัวก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่หัวทีหลังหรือเปล่า อ๋อน่าจะใช่นะ ทุกครั้งจะมีปัญหากับ ตอนใส่ฐานที่สุดนะคะเพราะว่า แม่งเอ้ย ใส่ยากโพดโพด มันแข็งอ่ะทุกคน มันแบบมันต้องออกแรงใส่สำหรับแรงผู้ชายอ่ะแต่คือ ฉันเป็นผู้สาวไงฉันไม่มีแรงมากมายขนาดนั้น ถ้าก็เข้าใจว่าถ้าสมมติว่ามัน ไม่แน่นมันอาจจะแบบว่าฐานไม่แข็งแรงมันอาจจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้หัวแรก หัวแรก รู้สึกมีพลัง เดี๋ยว ขออนุญาต หัวแรก แล้วหัวนี้มันต่างกับหัวแรกไงวะ ผมมันก็ทรงเดียวกันเลย <laughs> มันทำไมมันถึงให้มาสองหัววะ ทั้งที่หน้ามันก็เหมือนกันนะ มันก็มีปานเหมือนกัน อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นตัวดาบนะคะ ตัวดาบก็จะแปะมาให้อย่างนี้นะ ดาบ เก็บได้ปะ <laughs> นึกว่าจะเก็บดาบได้ปะถู เดี๋ยวนะ มันต้องเสียบ ต้องถือดาบ เฮ้ย ใครบ้ามันจะถือดาบใส่ตัว เอ๊ะ ดูเขาถือ เอ๊ะ เอ๊ะ เขาถือดาบใส่ข้างในนะ <laughs> เขาจับดาบแบบนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าจะถือดาบแบบนี้หรอก น่าจะถือดาบแบบ อย่างงี้ จับ ดาบ เห็นดาบความน่าเกรงขามปะเตง อ่ะ แล้วเขาให้วงจรไฟมาด้วย โอ้ จะปิด จะปิดเลยเหรอ คือสว่างแค่นี้เหรอ แค่นี้ แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะคะ โคคุชิโบของเรา นี่เขาอาจจะต้องเอาสายไฟ ซ่อนไว้ข้างล่างนิดนึงเนาะ แบบ โคคุชิโบก็แพงนะ แต่ว่าสำหรับนี่ว่าอาคาสะเวอร์กว่า เฮ้ย แล้วทำไมหัวโคคุชิโบมันเกินมาอันนึงเนาะ อ่ะ วันนี้ก็3ตัวโดยประมาณ เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย เป็นพวงกุญแจลูฟี่นะคะ แกะดูหมดอะ ก็วันนี้มีแค่ฐานแตกนิดหน่อย แต่ว่าก็ คือกูก็คงไม่ไปอะไรอะค่ะ แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เราคืนของไปด้วยความที่ มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะขนส่งนะ ไม่ได้เกิดขึ้นจากทางร้าน ก็ต้องทำใจยอมรับตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันเสียหายเยอะกว่านี้ก็คือก็ไม่ไหวนะคะ ก็อยากให้เข้าใจกันด้วยนะ ในมุมเราก็เข้าใจพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเข้าใจลูกค้าบ้าง สำหรับวันนี้ก็เป็นการยอมรับได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวมีตัวต่อไปแล้วค่อยมา แกะให้ดูกัน บอกแล้วว่าของมันต้องมีเนาะ <laughs> หิวเฉยตอนนี้มิงก็มีจะประมาณ 5 ตัวแล้ว มีโคคุชิโบนะ ราคีแล้วก็กิวทาโร่ไม่ใช่เกียวเมกิวทาโร่แล้วก็มุซันนะคะ แล้วก็โดมะ สำหรับใครที่ อยากเห็นตัวต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ